สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่าประสบการณ์นะครับผมในการใช้งานเจ้า Tecno Spark 30C นะ มือถือในเรทราคา 3,000 บาทอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมที่ให้สเปคมาดีในหลาย ๆ ด้านนะครับผมแล้วก็น่าสนใจนะครับผม เครื่องนี้นะมันมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างนะครับผมในตอนที่ผมเอาไปใช้งานมาเนาะเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้เนาะโดยหัวข้อที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับผมก็คือการใช้งานทั่วไปนะครับผมการเล่นโซเชียลมีเดียนะการเล่นเกม กล้องถ่ายภาพนะครับผมแล้วก็การใช้งานแบตเตอรี่เนาะ จะเป็นยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เริ่มแรกเดี๋ยวเรามาดูดีไซน์รอบตัวเครื่องกันแบบเร็วๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งเราเคยทำคลิปแกะกล่องพาดูของข้างในกันไปแล้วเนาะรอบหนึ่งนะใครยังไม่ดูตามไปดูในช่องของเราได้เลยนะครับผม ตัวเครื่องนะตรงกรอบของเขาเขาจะให้มาเป็นกรอบอลูมิเนียมนะครับผมก็จะทำให้ความรู้สึกในการจับเครื่องนะค่อนข้างดีนะครับผมแล้วก็ทำให้ตัวเครื่องนะมีน้ำหนักเบาด้วยนะ แล้วก็ตัวเครื่องนี้นะครับผมก็รองรับเป็น IP54 ด้วยนะก็คือกันน้ำกระเซ็นใส่นะครับผมไม่ใช่การที่เราเอาไปแช่น้ำเนาะ ก็ด้านซ้ายของเขานะครับผมตรงนี้นะจะมีช่องสำหรับใส่ซิมการ์ดนะครับผมเป็นแบบ Triple Slot นะก็คือใส่ได้2ซิมบวก1 SD card นะครับผมไม่ต้องแย่งกันเลยเนาะ ส่วนด้านขวานะครับผมจะมีปุ่มนะครับเพิ่มลดเสียงนะครับอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็ปุ่มปลดล็อกหน้าจอนะครับผมตรงนี้ก็จะใช้เป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือด้วยนะครับผมในการที่เราจะปลดล็อกตัวเครื่องเนาะ ส่วนด้านบนนะครับผมตรงนี้จะมีลำโพงเสียงนะครับ ด้านล่างก็จะมีตัวพอร์ตหูฟัง 3.5 เนาะมีไมโครโฟน แล้วก็มีช่อง USB Type C นะครับผมแล้วก็เป็นลำโพงเสียงอีกตัวหนึ่งนะครับอยู่ทางด้านล่างนะ ด้านหลังเขานะครับผมฝาหลังของเขานะจะเป็นแบบพลาสติก แล้วก็ทำเป็นแบบว่ามีความด้านๆนะครับผมลูบดูก็จะรู้สึกได้ว่ามันด้านๆนะไม่เงานะ แล้วก็ฐานกล้องก็จะยกขึ้นมานะครับผมดีไซน์เป็นวงกลมแบบนี้เนาะ ส่วนตัวกล้องเขาให้มานะครับผมก็จะมี 50 ล้านบวกตัวเลนส์วัดระยะนะครับผมแล้วก็มีเลนส์สำหรับน่าจะช่วยใช้งานเรื่องของ AI นะครับผมแล้วก็เป็นแฟลช two tone นะ กลับมาดูที่หน้าจอนะครับผมหน้าจอของเขานะจะได้มาเป็นหน้าจอแบบ 6.67 นิ้วนะครับผมได้ความ ละเอียดนะครับผมเป็น HD Plus เนาะแล้วก็ได้ความถี่ของหน้าจอนะครับผมเป็นแบบ 120 เฮิร์ตซ์ด้วยนะ ก็ถือว่าให้มาค่อนข้างดีเลยนะครับผมแล้วก็หน้าจอของเขานะ จะได้มาเป็นแบบเจาะรูแบบนี้นะครับผมเจาะรูกล้องหน้าแบบนี้นะไม่ใช่เป็นแบบหยดน้ำเหมือนที่รุ่นในเรทราคาประมาณ 3,000 บาทจะนิยมใช้กันเนาะ แล้วก็ หน้าจอของเขานะครับผมมันอาจจะดูเล็กกว่าเพื่อนๆนิดนึงเนาะเพราะว่าในเรทราคานี้ก็อาจจะได้จอประมาณ 6.8 6.9 นิ้วนะแต่ตัวนี้ได้ 6.67 นะถามว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผมการใช้งานเราก็อาจจะไม่รู้สึกว่ามันแตกต่างมากนะผมว่ามันอาจจะเป็นข้อดีซะอีกที่เราจับถือได้พกพาได้สะดวกเนาะ สำหรับดีไซน์รอบตัวเครื่องก็ประมาณนี้นะครับผม มาพูดกันถึงเรื่องของหน้าจอสักหน่อยดีกว่านะครับผมเครื่องนี้นะให้หน้าจอมาที่ 6.67 นิ้วเนาะอย่างที่บอกไปนะครับผมแล้วก็ได้เป็นแบบ 120 เฮิร์ตซ์ด้วยนะ ซึ่งเราสามารถที่จะปรับตั้งค่าในส่วนของหน้าจอได้แบบประมาณนี้เนาะให้เรามาที่ตั้งค่าเนาะแล้วเราเลือกมาที่การแสดงผลและความสว่างนะครับผมเราสามารถที่จะเลือกแบบเลือก ธีมของตัวเครื่องได้นะครับผมว่าจะเป็นแบบสว่างหรือเป็นแบบมืดเนาะอันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับผมว่าเราจะชอบใช้แบบไหนนะหรือว่าเราจะกำหนดเวลาก็ได้นะครับผมเช่น ช่วง6โมงเย็นถึง6โมงเช้านะครับผมตั้งให้เป็นธีมมืดเนาะแล้วก็ช่วงเวลาที่เหลือก็จะเป็นธีมสว่างนะครับผมเราก็มาเซตตรงนี้ได้เนาะ ตัวความสว่างนะครับผมเราก็สามารถตั้งความสว่างด้วยตัวเองก็ได้ หรือว่าจะปรับอัตโนมัติก็ได้นะครับผมแล้วก็มีโหมดถนอมดวงตานะมันก็จะปรับอุณหภูมิสีของหน้าจอให้มันเป็นแบบโทนอุ่นนะครับผมมันก็จะสบายตามากขึ้นเนาะเวลาที่เราอ่านตัวอักษรต่างๆนะ ปรับอุณหภูมิของภาพก็ได้นะครับผมอันนี้ก็คือตามที่เราชอบได้เลยนะอาจบางคนอาจจะชอบแบบติดสีฟ้านิดนึงติดสีเขียวหรือว่าออกสีส้มมาดีแล้วก็มา calibrate เอาตรงนี้นะ อัตรา refresh rate หน้าจอนะครับผมนี่นะเครื่องนี้ก็คือจะได้สูงสุดที่ 120 เฮิร์ตซ์นะครับผมแล้วก็เราสามารถที่จะเลือก 90 ก็ได้เลือก 60 ก็ได้นะครับผมหรือว่าเราจะเลือกให้ตัวเครื่องปรับเป็นอัตโนมัติก็ได้นะครับเครื่องมันก็จะปรับ อัตรา refresh ของหน้าจอตามคอนเทนต์ที่เราใช้งานอยู่เนาะ ก็ ส่วนความสว่างของหน้าจอนะครับผมเครื่องนี้ให้มาที่ 480 nit นะ ก็ถือว่าการใช้งานกลางแจ้งนะครับผมมันก็มองคอนเทนต์ต่างๆของหน้าจอครับผมมองได้ชัดอยู่นะแต่ว่าเราอาจจะต้องเอามือบังหน่อยนะถ้าเราใช้งานกลางแจ้งตอนเที่ยงหรือตอนบ่ายแบบนี้นะ ส่วนการใช้งานในร่มใช้งานในอาคารก็ปกตินะครับผมเราก็มองคอนเทนต์ต่างๆได้ชัดดีเนาะ ก็เปิดความสว่างสัก 40 ถึง 50% นะครับผมก็มองได้โอเคดีนะครับผม ก็การใช้งานตั้งค่าของหน้าจอคร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็ตัวเครื่องนะครับผมด้วยความที่ มันเป็นมือถือที่แบบครบเครื่องแบบนี้นะเราก็สามารถที่จะแบ่งหน้าจอได้นะครับผมก็คือเช่นเราอาจจะ ดู YouTube นะครับผมแล้วก็ต้องการจะใช้งานแอปอื่นไปด้วยนะเราสามารถที่จะกดตรงมุมนี้นะ มันก็จะเป็นตัวหน้าต่างลอยขึ้นมาแบบนี้นะครับผมเราก็ เปิดแอปอื่นใช้งานไปด้วยนะครับผมในระหว่างที่ YouTube เล่นไปเนาะหรือเราจะใช้งานแบ่งเป็นแบบ 2 หน้าจอแบบเต็มๆเป็นแบบครึ่งๆแบบนี้ก็ได้นะครับผมก็คือกดปุ่ม3ขีดข้างล่างเนาะ แล้วเราก็เลื่อนไปที่แอปที่เราจะเปิดครับอย่างเช่น Facebook นะ แล้วก็กดไปที่ Facebook นะครับผม อันนี้นะผม ทำไปแล้วนะมันก็จะเป็นแบบแบ่ง ครึ่งนะครับผมด้านบนเป็น Facebook แล้วก็เล่นไปด้านล่างก็เป็น Internet Browser นะเราก็หาข้อมูลต่างๆไปแบบนี้ได้นะครับผม ก็แบ่งไม่ได้ครบทุกแอปนะเกมต่างๆมันอาจจะแบ่งไม่ได้เนาะซึ่งตอนที่เราเลือกนะครับผมมันก็จะมีขึ้นมาบอกอยู่นะว่าแอปไหนที่แบ่งได้แบ่งไม่ได้เนาะอย่างเช่นอย่างนี้นะวิธีใช้งานนะเรากดที่3ขีดนะครับผม แล้วก็กดตรงด้านบนนะตรงสัญลักษณ์สามเหลี่ยมเนาะแล้วก็กดหน้าจอแยกนะ มันก็จะมีแอปที่เราสามารถเปิดได้นะครับผมแอปที่เปิดมาได้มันก็จะเป็นสีเทาๆแล้วแอปที่เปิดได้มันก็จะให้เรากดเข้าไปได้เนาะอย่างเช่น Chrome อย่างนี้เปิดได้นะครับผมมันก็จะเป็น2หน้าจอแบบนี้นะเราก็สามารถใช้งานตัวเครื่องได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นนะส่วนเผื่อบางคนที่มีแบบ บัญชีโซเชียล2บัญชี หรือว่าต้องหาข้อมูลต่างๆไปด้วยเวลาที่เราทำงานนะ ฟังก์ชันนี้ก็เหมาะสมนะครับผมสำหรับมือถือประมาณ rate ประมาณนี้นะผมว่าให้มาก็โอเคนะบางรุ่นก็แบ่งไม่ได้นะครับผมใน rate ราคาประมาณนี้นะ การใช้งานของหน้าจอก็จะประมาณนี้นะครับผมคร่าวๆเนาะ การใช้งานโซเชียลมีเดียนะครับผมเครื่องนี้นะก็คือใช้ Facebook TikTok IG นะครับผมเล่นได้ตามปกติเลยเนาะการถ่ายฟีดอะไรต่างๆนะครับผมก็ลื่นไหลนะครับผมแล้วก็เราได้จอแบบ 120 เฮิร์ตซ์ด้วยนะ การแสดงผลเวลาที่เราดูโซเชียลนะครับผมปัดๆใช้งานนะค่อนข้างแบบ ความรู้สึกดีมากเลยนะครับผม ส่วน เวลาที่เราดูพวกคลิปReels อะไรต่างๆนะครับผมแล้วก็ปัดดูได้ไม่มีปัญหาอะไรนะ ก็การใช้งานตัว Facebook นะครับผมไม่มีปัญหาอะไรนะ การใช้งาน IG นะครับผม IG ก็จะเป็นคอนเทนต์ที่เป็นรูปภาพก็เป็นส่วนมากนะ ก็ถ้ารูปภาพที่มันยังโหลดไม่เรียบร้อยนะครับผมมันอาจจะมีอาการกระตุกบ้างนะเวลาที่เราเลื่อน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 นะแต่ถ้า แบบว่า โหลดเสร็จแล้วนะเราก็สามารถเลื่อนดูได้ตามปกตินะครับผมเช่นเดียวกับตัว TikTok เลยนะที่มันเป็นคอนเทนต์ที่แสดงผลในเรื่องของวิดีโอหนักๆนะ ถ้าเราเปิดเข้ามานะเราอาจจะต้องรอสักนิดนึงนะครับผมเพื่อ
ศรัณยูอะไรที่มันบอก
ให้เครื่องเขานะครับผมโหลดตัวคอนเทนต์เรียบร้อยนะพอเครื่องเขาโหลดคอนเทนต์ได้เรียบร้อยนะเราก็ปัดใช้งานได้อย่าง สบายนะครับผมไม่ได้เจอปัญหาอะไรเนาะการใช้งานโซเชียลมีเดียนะครับผมก็ให้คะแนน สัก8เต็ม 10 แล้วกันนะครับผมขาดไปไหน2คะแนนแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่า ตัว เครื่องนะครับผมมันอาจจะมีอาการกระตุกบ้างนิดนึงนะเวลาที่เราแบบว่าเปิดแอปเข้ามาใหม่ๆเนาะเราก็ต้องรอสักพักหนึ่งนะครับผมให้เขาโหลดคอนเทนต์ต่างๆให้เรียบร้อยก่อนเนาะ พอเขาโหลดคอนเทนต์ต่างๆเรียบร้อยเสร็จแล้วเนาะเราก็ปัดใช้งานได้เลยนะครับผมไม่มีปัญหาอะไรนะการใช้งานโซเชียลมีเดียนะครับผมก็ถือว่าผ่านนะครับ มาต่อที่เรื่องระบบเสียงของตัวเครื่องนะครับผมเครื่องนี้เนาะจะได้ลำโพงมาเป็นแบบลำโพงคู่บนล่างนะครับผมเป็นแบบสเตอริโอเลยนะซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมมากเลยนะครับผมในมือถือเรทราคา 3,000 บาทนะที่ให้ลำโพงคู่เนาะเพราะว่ามีไม่กี่รุ่นนะครับผมที่จะได้นะแล้วก็รุ่นนี้นะครับผมเสียงเขาเป็นยังไงบ้างเนาะเวลาที่เราดูพวก วิดีโอต่างๆหรือว่าฟังเพลงนะ ตัวเสียงเขานะครับผมมิติเสียงนะถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับผม แล้วก็ โทนเสียงนะมันจะออกไปในแนวแบบว่าแนวกลางๆนะครับผมแล้วก็ระบบเสียงเนี่ยเขาจูนโดย DTS ด้วยนะ ส่วนระบบเสียงของตัวเครื่องนะเราสามารถที่จะเพิ่มความดังอีก 300%ได้นะครับ ก็คือเข้ามาที่ตั้งค่าเนาะแล้วก็เลือกมาที่ตัวเสียงและการสั่นนะครับผมมันจะมีเมนูตรงนี้นะเพิ่มระดับเสียงได้อย่างไม่สิ้นสุดนะครับ ถ้าเรากดเปิดไว้นะครับผมเราสามารถที่จะเพิ่มความดังของเสียงได้อีกนะครับผมเสียงก็คือจะค่อนข้างดังใช้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามีตัว sample ตัวเพลงให้ฟังสักหน่อยเนาะมันอาจจะได้ยินไม่ชัดมากนะครับผมแนะนำว่าถ้าใครมีเวลาก็คือไปหาลองเนาะ เพราะว่าอันนี้เราอาจจะเปิดผ่านตัวเครื่องแล้วก็รับเสียงผ่านไมโครโฟนอีกทีหนึ่งมันอาจจะ ได้ยินไม่ชัดเท่านะครับผมเดี๋ยวก็ ยังไงก็เดี๋ยวลองเปิดให้ฟังดูสักหน่อยแล้วกันนะครับ
So alive, make it last forever. Stop in time, and I surrender it. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move.
สำหรับสเปคของตัวเครื่องนะครับผมตัวนี้นะจะได้มาเป็น HiOS นะครับผม based on Android เวอร์ชัน14 นะ แล้วก็จะได้ CPU นะครับผมมาเป็นตัว Helio G81 นะ GPU จะได้เป็น Mali G52 MC2 นะครับผมจะได้แรมมาที่6 GB นะครับผมแล้วก็เราสามารถที่จะ extend เพิ่มได้อีกเนาะในนี้มันจะเขียนว่าเป็น6บวก4แล้วก็คือเพิ่มได้อีก4 GB เป็นรวมเป็น10 GB นะครับผมแล้วก็ตัวเครื่องนะครับผมจะมีROM มาให้นะครับผมขนาด 128 GB เนาะแล้วก็เราสามารถที่จะใส่ micro SD ในสล็อตนี้ได้อีก1 TB นะครับผม เราทดสอบประสิทธิภาพนะครับผมผ่านตัวแอป Antutu Benchmark นะครับผมจะได้คะแนนอยู่ที่ประมาณ 240,000 นะครับผมแล้วก็ตัว storage ของเครื่องนะครับผมจะได้มาเป็นตัว UFS 2 ด้วยนะ ก็เรามาดูใน My Device นะครับผมนี่นะก็จะเป็นตัว Tecno นะครับผม Spark 30C เนาะ Android 14 นะครับผม GPU นะครับผมจะเป็น Mali G52 นะแล้วก็หน้าจอเป็น 720p นะครับผม นี่นะแรมนะครับผมในตัวเครื่องเป็น6 GB นะครับผมถ้าเรา extend เพิ่มมันก็จะเป็นการดึง ROM ของตัวเครื่องมาเป็นแรมชั่วคราวนะครับตัว storage ก็เป็น UFS 2 นะครับ GPU นะครับผมตัว CPU นะก็จะเป็น ARM Cortex นะครับ A75 กับ A55 เนาะแล้วก็เป็น MediaTek Helio G81 นะครับผมเป็นแบบ 64 บิตเนาะ ก็สเปคของตัวเครื่องคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับแบตเตอรี่ให้มาที่ 5,000 เนาะ แล้วก็ OS นะครับผมเป็น Android 14 นะครับผม ก็มี patch ความปลอดภัยให้อัพแหละ แล้วก็ Wi-Fi นะครับผมจะได้ Wi-Fi 5 มาด้วยเนาะแล้วก็ แต่ยังไม่รองรับตัว Wi-Fi 6 เนาะก็อาจจะไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่า Wi-Fi 5 ก็โอเคแล้วเนาะในเราเตอร์ที่เรามีใช้งานอยู่ที่บ้านกันในตอนนี้นะครับผมในนี้ก็เป็นส่วนของเซ็นเซอร์ต่างๆเนาะ เราทดสอบประสิทธิภาพของตัวเครื่องเนาะผ่านการเล่นเกมนะครับผมก็คือเราไปเล่น PUBG กับ ROV มาเนาะ การเล่นเกมนะครับผมทดสอบตัว PUBG เนาะเครื่องนี้นะครับผมจะปรับกราฟิกได้สูงสุดนะครับผมประมาณนี้นะก็คือกราฟิกนะครับผมเราปรับได้ที่ HD เนาะแล้วก็ frame rate ได้สูงนะครับผมแต่ถ้าใครปรับ ระดับนี้นะแล้วเข้าไปเล่นนะมันอาจจะมีอาการแบบว่ากระตุกแบบนิดๆหน่อยๆได้เนาะเพราะว่าCPU มันอาจจะไม่ได้แรงมากเท่าไหร่นะครับผมแนะนำนะว่าถ้าใครอยากจะนำไปเล่นให้ลื่นๆนะครับผมให้ปรับกราฟิกเป็นลื่นไหลนะครับผม แล้วก็ frame rate เป็น ultra นะมันก็จะช่วยให้เรามองศัตรูได้ชัดมากขึ้นด้วยนะครับผม แนะนำนะครับผมก็ setting ประมาณนี้เนาะแล้วเราก็สามารถเล่นได้ตามปกติเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองเล่นPUBG กันสักหน่อยนะครับผมเพื่อดูนะว่าตัวเครื่องมันมีความลื่นไหลประมาณไหนเนาะ อันนี้เราก็เล่นเป็นแบบโหมด 4 คนนะครับผมแผนที่ Sanhok เนาะ โอเคแล้วก็สามารถเลื่อนนะครับผมหันซ้ายหันขวาได้นะครับผมได้อย่างลื่นไหลแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวลองไปดูนะว่าเราพอลงไปถึงพื้นแล้วตอนที่เราวิ่งหาของนะครับผมมันจะมีอาการกระตุกไหมหรือว่าเป็นยังไงนะครับผมอันนี้ก็คือปรับเป็นตัว frame rate นะครับผมลื่นไหลนะแล้วก็กราฟิกตัวกราฟิกนะครับผมเป็นลื่นไหลนะ frame rate ultra เนาะก็คือปรับ แบบ setting ประมาณนี้นะมันก็จะเล่นได้อย่างลื่นนะ โอเคเดี๋ยวเราลองดูนะครับ แล้วก็เล่นได้ลื่นไหลดีนะครับผมวิ่งได้ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ ก็อาจจะเล่นไม่ค่อยถนัดนะครับผมเพราะว่ามันมองผ่านจอนะ ตอนนี้มาลงที่ไม่ดีเลยนะครับผมมันอยู่ในน้ำนะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการเล่น PUBG นะมันเล่นได้แหละไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมหากเราปรับกราฟิกตามที่แนะนำไปเนาะ สำหรับเกม ROV นะครับผมก็เราสามารถที่จะเล่นได้อย่างลื่นไหลนะครับผม frame rate ก็คือเกาะ 60 ตลอดเนาะก็อาจจะมีบางช่วงนะครับผมที่อาจจะมี frame rate ตกบ้างหรือ 40-50 นะครับผมในช่วงที่เราปะทะกันหนักๆนะครับผมมันก็ไม่ได้แย่อะไรเนาะ การปรับตั้งค่ากราฟิกนะครับผมก็คือจะปรับได้สูงสุดประมาณเท่านี้เลยนะครับผมก็คือเล่นได้สนุกแหละไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผมเท่าที่เจอมานะแล้วก็ความร้อนของตัวเครื่องนะครับผมมันก็มีบ้างนะครับผมตรง บริเวณส่วนใกล้ๆขอบของเลนส์กล้องตรงนี้เนาะแล้วก็แต่ว่า ความร้อนของตัวเครื่องค่อนข้างที่จะระบายได้เร็วนะครับผมถ้า จะซื้อให้ลูกหลานนะครับผมไปใช้เล่นเกมกับเพื่อนๆนะผมว่าตัวนี้ก็เล่นได้นะครับผมไม่ได้มีปัญหาอะไรนะไม่ได้เน้นเป็นเกมที่กราฟิกหนักมากนะครับเป็นเกม แบบประมาณนี้นะครับผมตัว PUBG ก็คือปรับต่ำตัว ROV ก็คือปรับได้ประมาณนี้เนาะแล้วก็เกมพวกกราฟิกสูงๆนะครับผมปรับต่ำแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะเล่นได้นะครับผมแล้วก็เกมที่เป็นแบบเกมสบายๆง่ายๆนะครับผมอันนี้ก็คือเล่นได้หมดทุกเกมนะครับการเล่นเกมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม มาพูดถึงเรื่องการใช้งานกล้องถ่ายรูปกันบ้างดีกว่านะครับผมตัวนี้นะจะให้กล้องนะครับกล้องหลังมาที่ความละเอียด 50 ล้านพิกเซลเนาะแล้วก็จะมีเลนส์วัดระยะนะครับผมแล้วก็เลนส์ที่ช่วยในเรื่องของการประมวลผล AI เนาะ เราตีเป็นกล้อง 1 ตัวขนาด 50 ล้านก็ได้นะครับผมแล้วก็กล้องหน้าได้มาที่ความละเอียด 8 ล้านพิกเซลเนาะ ตัวสีสันของกล้องนะครับผมมันจะออกไปในแนวที่ไม่ได้สีสันฉูดฉาดมากนะครับผมจะถ่ายออกมาแล้วนะสีสันของภาพนะครับผมก็ถือว่าใกล้เคียงกับของจริงอยู่นะครับ เมื่อเราเปิดโหมดกล้องเข้ามานะครับผมเราจะอยู่ในโหมด AI Cam เนาะมันก็จะเป็นโหมดเริ่มต้นของการใช้งานนะครับผมเราสามารถที่จะปรับระยะของเลนส์นะครับในการถ่ายเป็น 1 เท่าหรือ 2 เท่าก็ได้นะครับผมมันก็จะเป็นการเข้าไปนิดนึงเนาะ ตัว เครื่องนะครับผมมี AI นะในการช่วยประมวลผลซีนในการถ่ายภาพนะครับผมเมื่อสมมุติว่าเรา เล็งไปที่วัตถุบางอย่างนะครับผมถ้า AI มันตรวจจับได้นะว่า จุดนั้นนะครับผมซีนนั้นนะเป็นอะไรมันก็จะขึ้นมาแล้วก็ปรับตัว skin ของภาพนะครับผมให้สวยงามเข้ากับธีมนั้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูโหมดการใช้งานกล้องถ่ายภาพกันสักหน่อยดีกว่านะครับผมว่ามีโหมดอะไรบ้างเนาะ เริ่มจากตรงด้านล่างเลยเนาะ ตัวซ้ายสุดนะครับผมมันก็จะเป็นโหมดภาพยนตร์นะอันนี้มันก็จะเป็นการถ่ายแบบคลิปสั้นๆนะครับผม มันก็จะมี preset มาให้เราเลือกใช้งานได้นะครับผมว่าเราจะถ่ายเป็นแบบ ภาพเคลื่อนไหวช้าเป็นการเดินทางนะเป็นวินเทจเป็นครอบครัวนะครับผมมันก็จะเป็นการ เลือก preset ในการถ่ายมาให้นะครับผมอันนี้เราก็จะถ่ายได้ที่ แบบความยาวสัก 15-20 วินาทีเนาะก็เป็นแบบ ถ่ายขำๆแล้วก็นำไปลงแบบว่าตัวคลิป Short หรือว่าคลิป Reels ต่างๆได้เนาะ แล้วก็โหมดวิดีโอนะครับผมโหมดวิดีโอนะก็สามารถที่จะ ปรับนะครับผมค่า f ในการถ่ายได้เนาะก็คือต่ำสุดนะครับผมเป็น f 1นะแล้วก็สูงสุดนะครับผมเป็นที่ f 16เนาะแล้วก็สามารถที่จะ ปรับนะครับผม ตัว AI Effect ผิวเนียนนะครับ ก็คือการปรับโหมด Beauty เนาะสำหรับการถ่ายวิดีโอกล้องหลังได้นะครับผมก็คือแล้วก็สามารถที่จะใช้ระยะ 1 เท่าหรือ 2 เท่าในการถ่ายก็ได้นะครับผมแล้วก็ความละเอียดของวิดีโอนะครับผมกล้องหลังนะสูงสุดที่ได้ที่ 2K 30 เลยนะครับผมก็ถือว่าดีนะเพราะว่ามือถือในเรทราคาประมาณนี้ส่วนใหญ่ก็คือจะให้อยู่ที่ประมาณ 1080p 30 เฟรมนะตัวนี้ได้มาที่ตัว 2K เลยเนาะแต่ว่ามันยังถ่ายเป็นแบบ 60 เฟรมไม่ได้นะครับผมทั้งแบบ 720 หรือว่าตัว 1080 เนาะ แล้วก็สามารถที่จะเปิดตัว HDR นะครับได้นะในขณะที่เราถ่ายวิดีโอนะเปิดปิดแฟลชก็ได้นะครับผมแล้วก็ตัว AI Cam นะครับผมเป็นโหมดเริ่มต้นนะครับผมเวลาที่เราเปิดเข้ามาในเมนูกล้องเนาะตัวนี้สามารถที่จะปรับอะไรได้บ้างนะครับผมก็คือเราสามารถที่จะใส่ฟิลเตอร์นะครับผมให้กับภาพของเราได้นะในขณะที่เราถ่ายนะครับผมเลือกอัตราส่วนก็ได้เนาะก็คือเป็น1ต่อ1นะครับสำหรับถ่ายลงInstagram เนาะเป็น4ต่อ3ก็ได้นะครับผมเป็น 16ต่อ9ก็ได้สำหรับใช้งานดูบนทีวีนะหรือว่าจะเป็นแบบ Full ก็ได้นะครับผมมันก็จะเป็นพรีวิวภาพแบบเต็มจอนะ แล้วก็มีความละเอียดเต็ม 50 ล้านให้เราเลือกนะครับผม แล้วก็ในขณะที่เราถ่ายโหมด 50 ล้านนะครับผมเราสามารถที่จะซูมภาพในโหมด 50 ล้านได้ด้วยเนาะอันนี้ก็คือเป็นข้อดีนะเพราะว่าบางรุ่นนะครับผมมันไม่สามารถที่จะซูมได้นะครับผมในขณะที่เราเปิดโหมดความละเอียดสูงในการถ่ายภาพเนาะตัวนี้เปิดได้ก็ถือว่า โอเคนะครับผมใช้งานได้ดีนะก็มันจะมีคำแนะนำนิดนึงนะครับผมเวลาที่เราเปิดใช้งานโหมด 50 ล้านนะมันก็จะให้เราถือ โทรศัพท์นิ่งๆในการถ่ายนะครับผมเพราะว่ามันจะเก็บภาพเป็นความละเอียดสูงเนาะ แล้วก็สามารถเปิดปิดแฟลชได้นะครับผมแฟลชของตัวนี้นะครับผมเป็นแบบ True Tone ด้วยนะและที่สำคัญตัวแฟลชของเขานะครับผม มันสามารถที่จะปรับความสว่างได้ด้วยนะก็คือมันจะมีแบบ3ระดับแบบนี้นะว่าเราต้องการที่จะให้แฟลชนะครับผมฉายความแรงของไฟประมาณไหนเนาะเราก็สามารถมาปรับเลือกได้เอาตรงนี้เนาะ ส่วน การตั้งค่านะครับผมก็คือเราสามารถเปิดปิดเสียงชัตเตอร์ก็ได้นะครับผมเปิดเส้นตารางก็ได้ เปิดเลือกให้ AI โฟกัสให้ก็ได้ให้ได้ก็ได้นะครับผมแล้วก็เปิด location ก็ได้นะครับผมเปิดปิดลายน้ำ จับเวลาถ่ายภาพนะครับผมแล้วก็ใช้สแกน QR code ก็ได้นะการตั้งค่าของกล้องคร่าวๆก็ประมาณนี้นะ โหมดถัดมานะครับผมก็คือโหมดรูปบุคคลนะครับก็คือการถ่าย portrait นั่นเองนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะเลือกอัตราส่วนภาพได้เปิดปิดแฟลชก็ได้นะครับผมแล้วก็สามารถที่จะปรับความเบลอนะครับผมปรับค่า f ได้เนาะเลือกตรงนี้นะครับผมก็จะเป็น f1 นะครับถึง f16 นะแล้วก็สามารถที่จะปรับนะครับผมปรับ beauty ได้นะครับผมเลือกให้มันจะเป็นแบบว่าสีผิวเรียบเนียนนะครับผมปรับใบหน้านะครับปรับดวงตาอะไรแบบนี้ได้เนาะแล้วก็สามารถที่จะเป็นแบบ ปรับ ทั้งแบบทั้งตัวได้นะครับผมว่าเราจะเอาแบบว่าขาเรียวขายาวขึ้นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะสำหรับการถ่ายภาพ portrait แบบเต็มตัวเนาะ แล้วก็ มีโหมด ประสิทธิภาพในที่มืดอันนี้มันก็คือโหมดกลางคืนนั่นเองนะครับผมมันก็จะเป็นการลาก speed shutter เนาะแล้วเราก็สามารถที่จะใช้ระยะ 1 เท่าหรือว่า 2 เท่าในการถ่ายก็ได้นะครับ แล้วก็มี ตัว preset นะครับผม preset filter เนาะ แบบ โทนสีนะครับผมให้เราเลือกได้ประมาณนี้นะมีดำทองส้มเขียว ice blue นะครับผมภาพเวลาที่เราถ่ายออกมามันก็จะเป็น skin tone แบบตามที่เราเลือกไปเนาะ ส่วนตัวโหมดเพิ่มเติมนะครับผมตรงนี้นะครับผมมันจะมีให้เราเลือกนะครับก็คือสามารถที่จะเลือก ถ่าย slow motion ถ่าย time lapse ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอสั้นก็ได้นะครับมืออาชีพก็คือโหมด Pro เนาะโหมด Pro ก็คือเราสามารถที่จะปรับตัว ค่าชดเชยแสง ปรับ speed shutter ปรับ ISO นะครับ ปรับ white balance ปรับ auto focus ได้ประมาณนี้เนาะ และก็โหมดถัดมานะครับผมที่อยู่ในเพิ่มเติมนะก็คือการถ่ายพาโนรามาแล้วก็ถ่ายเอกสารนะครับผมแล้วก็ถ่ายภาพเป็นแบบว่า AR ได้เนาะ การใช้งานกล้องหลังก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่กล้องหน้านะครับ กล้องหน้าของเครื่องนี้นะครับผมได้มาที่ความละเอียด 8 ล้านพิกเซลนะครับผมการปรับใช้งานกล้องหน้านะครับผมก็โหมดคล้ายๆกับการใช้งานกล้องหลังเลยนะก็มีภาพยนตร์นะครับผมวิดีโอนะ วิดีโอของกล้องหน้าก็เช่นเดียวกับกล้องหลังเลยนะครับผมก็คือถ่ายได้ที่ความละเอียดสูงสุด 2K นะครับ 30 เฟรมเนาะ แล้วก็ตัววิดีโอนะเราก็สามารถที่จะปรับตัวค่า F ปรับ Beauty ได้นะเช่นเดียวกับกล้องหลังเลยเนาะแล้วก็มี AI Cam นะครับผมเช่นเดียวกับกล้องหลังเลยเนาะการปรับใช้งาน ภาพโหมดภาพบุคคลเนาะเช่นเดียวกันนะแต่เราก็คือปรับค่า F เนาะแล้วก็มีปรับ Beauty นะครับผมปรับพวกหน้าเรียวอะไรต่างๆเนาะ ส่วนตัว ที่เพิ่มเข้ามาที่กล้องหลังไม่มีนะก็คือการถ่ายแบบภาพกว้างเนาะอันนี้มันก็คล้ายๆกับการถ่ายพาโนรามาเนาะแต่เราต้องใช้กล้องหน้าในการถ่ายเนาะ แล้วก็โหมดเพิ่มเติมนะครับผมก็จะถ่าย time lapse ถ่ายวิดีโอสั้นแล้วก็ถ่ายภาพ AR นะแล้วก็ตัวกล้องหน้าของเขานะครับผมมันมีความพิเศษมากกว่ารุ่นอื่นก็คือ เราสามารถที่จะเปิดแฟลชกล้องหน้าได้เนาะแฟลชกล้องหน้าที่หลายคนเข้าใจอาจจะเป็นการใช้หน้าจอเพื่อเพิ่มแสงสว่างขึ้นมาให้เราถ่ายได้นะแต่สำหรับเครื่องนี้ไม่ใช่เนาะเครื่องนี้คือเราสามารถที่จะเปิดแฟลชกล้องหน้าได้เลยนะครับผมเครื่องนี้ไม่มีแฟลชกล้องหน้าให้เราใช้งานแบบนี้เนาะแล้วก็ปรับระดับของแสงที่ฉายออกมาได้ด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ดีเลยนะครับผมเพราะว่ามือถือราคาแพงหลายรุ่นก็ไม่ได้ให้ฟังก์ชันตัวแฟลชกล้องหน้ามาเนาะเครื่องนี้ให้มาก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมแล้วก็ตัวแฟลชกล้องหน้าก็ปรับตัวความสว่างได้อย่างที่บอกไปเนาะแล้วเราก็สามารถที่จะ เลือกนะครับผมเป็นตัว ฟิลเตอร์นะครับผมของตัวภาพได้นะว่าให้เป็นแบบมาตรฐานหรือสว่างก็ได้นะเวลาที่เราต้องการที่จะเซลฟี่นะครับผม สำหรับการใช้งานกล้องก็จะมีประมาณนี้เนาะสำหรับตัว Tecno Spark 30C นะ การใช้งานแบตเตอรี่นะครับผมเครื่องนี้ให้แบตเตอรี่มาที่ขนาด 5,000 มิลลิแอมเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็น เรียกว่าเป็นขนาดมาตรฐานแล้วกันนะครับผมสำหรับมือถือในปี 2025 เนาะที่ให้แบตมาขนาด 5,000 นะครับผมแล้วก็รองรับชาร์จไวที่ 18 วัตต์เนาะ การชาร์จไวของเขานะครับผมก็ถือว่าไม่ได้เร็วมากนะสำหรับยุคนี้นะ 18 วัตต์ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์โอเคนะครับผมดีกว่าตัว 10 วัตต์หรือ 15 วัตต์เนาะ ผมลองมาใช้งานนะแบตเตอรี่ก็ถือว่าอึดพอตัวเลยนะครับผมนำมาใช้เป็นเครื่องหลักเนาะโทรเข้าโทรออกเล่นเน็ตผ่าน 4G ถ่ายรูปอะไรอยู่บ้างเนาะ เรามาดูตรงการตั้งค่าใช้งานแบตเตอรี่ของเขากันสักหน่อยนะครับผมว่าสามารถทำอะไรได้บ้างเนาะเราเข้ามาที่ตั้งค่านะครับผมแล้วก็มาที่ตัวแบตเตอรี่และการประหยัดพลังงานเนาะ เราสามารถที่จะดูได้นะครับผมว่าแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่นะครับผมสามารถใช้งานได้อีกเท่าไหร่นะครับผมตอนนี้มีเหลือ 34% เนาะก็สามารถใช้งานได้อีก 5 ชั่วโมง 45 นาทีเนาะ แล้วก็เราสามารถที่จะเปิดโหมดประหยัดแบตเตอรี่ได้นะครับผมหรือว่าประหยัดพลังงานพิเศษก็ได้นะครับผมเครื่องก็จะยืดอายุการใช้งานของตัวเครื่องออกไปอีกเนาะ แล้วก็ การชาร์จนะครับผมเราสามารถใช้ AI นะครับผมในการประมวลผลการชาร์จได้เนาะ AI มันก็จะจัดการนะว่าตัวเครื่องของเรานะครับผมในขณะที่เราใช้งานชาร์จไปด้วยเนี่ยครับผมการชาร์จอย่างไรถึงจะเหมาะสมแล้วก็ถนอมแบตเตอรี่เนาะแล้วก็เครื่องนี้ก็จะมีเมนูการชาร์จแบบบายพาสด้วยนะครับผมเมนูนี้คืออะไรเนาะมันก็จะเป็นการชาร์จตรงให้ตัวเครื่องเลยนะครับผมโดยที่ไม่ผ่านแบตเตอรี่เนาะในขณะที่เรา เล่นเกมถ่ายรูปหรือว่าต้องการที่จะใช้พลังงานสูงๆนะตัวเครื่องก็จะชาร์จแบบโดยตรงไปเลยนะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อดีนะเพราะว่ามันก็จะทำให้แบตเตอรี่นะครับผมไม่ร้อนด้วยเนาะแล้วก็แบตเตอรี่ก็จะไม่เสื่อมแบบเร็วด้วยเนาะอันนี้ผมก็คิดว่าเป็นฟังก์ชันที่โอเคเนาะบางรุ่นไม่มีให้นะฟังก์ชันนี้นะครับผม แล้วก็มีการป้องกันความปลอดภัยระหว่างการชาร์จด้วยนะครับผมตัวเครื่องมันก็จะมีการเช็คนะครับผมว่าไฟเข้าปกติไหมมีไฟรั่วจุดไหนหรือเปล่าถ้าแบบว่าการชาร์จไม่สมบูรณ์นะครับผมตัวเครื่องก็จะไม่ยอมใช้งานแบตเตอรี่เลยเนาะ ก็ การใช้งานแบตเตอรี่นะครับผมของเขาก็ประมาณนี้นะซึ่ง 5,000 มิลลิแอมป์กับเครื่องนี้นะผมว่า ก็ใช้งานได้อึดนะครับผมไปลองใช้งานดูนะก็อยู่ได้ประมาณ 1 วันครึ่งสบายๆเลยนะ แล้วก็การชาร์จนะครับผมจาก 10% ถึง 100% นะครับผมไม่ได้เร็วมากเนาะในที่บอกไปมันเป็น 18 วัตต์กับ 5,000 มิลลิแอมป์เนาะก็จะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับผมก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับผมก็อาจจะ พอใกล้เคียงกับเพื่อนๆนะเพื่อนๆบางรุ่นก็อาจจะชาร์จได้เร็วกว่านี้สักนิดนึงนะแต่ว่าก็ต่างกันแค่แบบว่า 5 นาที 10 นาทีอย่างนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยมีผลอะไรมากเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการใช้งานแบตเตอรี่นะ สรุปเลยนะครับผมการใช้งานนะครับผมเจ้า Tecno Spark 30C เนาะ มันก็เป็นมือถือในเรทราคา 3,000 บาทนะครับผมที่ให้สเปคมาดีแล้วก็ใช้งานได้ดีเลยนะครับผมสามารถใช้เป็นเครื่องหลักก็ได้ใช้เป็นเครื่องสำรองก็ได้นะครับผมดีไซน์ก็สวยเนาะเครื่องนี้จะมีสีขาวแล้วก็มีสีดำนะครับผมอีกสีหนึ่งนะหากใครไม่ชอบเป็นสีสว่างเนาะ การ ให้ฟังก์ชันต่างๆของตัวเครื่องนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับผมสามารถที่จะโคลนแอปได้นะสำหรับการ ที่เราแบบว่ามี2 Account 2 บัญชีเราก็สามารถโคลน LINE โคลน Facebook 2 บัญชีได้เนาะมันก็ไม่ได้โคลนได้ทุกแอปเนาะพวกเกมต่างๆบางทีมันก็โคลนไม่ได้เนาะอันนี้ถ้าใครซื้อไปใช้ก็ลอง ใช้งานดูนะครับผมว่าแอปที่มันโคลนได้มีแบบแอปอะไรบ้างเนาะซึ่งผมก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้งานตัวแอปโคลนนะ ส่วนเครื่องนี้นะสเปคก็ให้มาดีนะครับผมทางแบรนด์เขาก็การันตีนะครับผมสามารถใช้งานได้ยาวนานลื่นไหล 4 ปีเลยเนาะตรงนี้ก็สบายหายห่วงนะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหามือถือในงบประมาณ 3,000 บาทเนาะ ก็แนะนำตัวนี้เป็นทางเลือกอีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับผมก็คือ Tecno Spark 30C เนาะ ก็ใครเคยใช้งานแล้วนะครับผมเป็นยังไงบ้างก็มาบอกเล่าประสบการณ์ในคอมเมนต์ได้เนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปตามอ่านนะ สุดท้ายนี้นะครับผมก็เดี๋ยวรบกวนทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาดูนะครับผมฝากกดติดตามช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยเนาะ ในคลิปหน้านะเดี๋ยวเราจะพาชมมือถือรุ่นใดหรือว่ามาบอกเล่าประสบการณ์การใช้งานมือถือรุ่นใดอีกนะครับผมรบกวนฝากกดติดตามกันสักนิดนึงนะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวต้องขอลาไปก่อนกับเจ้า Tecno Spark 30C เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ